ครับ
สวัสดีครับผมทองกี้ทับถนนครับ
สวัสดีครับ โอ้ชินทับถนนครับ
วันนี้เราจะวันนี้เรามางานอะไรครับพี่โอชิน
โอ้อันเห็นแต่เพิ่นว่าอั่นสลองอันสี่แสนแม่นบ่
ที่เสียนยังนอครับ
สี่แสนซับแล้วครับ
โอแมนบอ
โอ้จังหน่อยก็จะไปสี่ล้านได้เลยครับ
โอ้เก่งที่สุดเลยพี่โอชินเก่งที่สุดเลยพี่โอชิน
ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เรา
ทีไหม
เราจะมาพูดไทยกันใช่ไหม
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์
สัมผัสไปอีก
พี่ทองเบสทับถนนว่าคำว่าผีคืออะไรนะครับ
เอ้าหยิบไปสัมผัส
ไปถามเพิ่นเพิ่นเป็นต้นฉบับสายพี
เอา
เอาเขาจะมาสมัคร
สัมผัสอีกแล้วอุ้ย
เจ้าอย่าหัดโง่
อุ้ยฝ่ามือนี่เอาละครับไปแล้วบ่ไปแล้วบ่แบบเอาครับ
นี่คือ นี่คือปี
ไปชมครับ โอ้
ทองเบสนะครับ
อาจารย์ต้องเวทครับ
ต้นฉบับสายพี
นี่ครับพี่น้องท่องเบ็ดถนนครับผม
เนี่ย มันมันเป็นมาอย่างไรก่อน
สายพีไหมครับ
ครับผู้ใดเขาบอกกันนะเขาบอกกันว่าอย่างไร
จากนี้บจากทีไปทีมา
อาจารย์ เนี่ยเจ้าคือบอกกันสั่น
เอาก็เจ้าผ้าบ่เนาะ
ไผหรอกข้าเจ้าข้าเจ้าเป็นผู้ใด
เอากับพวก
พวกอะไรเด้อนี่
คณะกองเหย้านั่นละ
โอ้ ยของเหงานี่เขาขี่บ่
อืม
นี่สิ
เอ็ดแต่ว่ากี่มันมาบอกไหมอ่ะกี่กี่มาสัมผัสเป็น
ปีที่หนึ่ง
เร็วๆๆๆ
ยังจา
ต้นฉบับพีนะครับ มาจากคลิปที่แสนสาม <laughs> แสนสามวิวนะครับ ในแอปแอปหนึ่ง
แล้วเจ้าถามบอก
เขาเจ้าถามมาหลายครับ พีคือหยังหลายคนก็เข้าใจผิดว่าคำแปลว่า อันนั้นนะครับ
อันใด
แต่ว่าพี่ทองเบียดแล้วเป็นคนนิสัยนิสัยดีมากๆเลยครับ
อีหยังคงอีหยัง
ลดลง